สินค้าจากทะเลอันทรงคุณค่าทางโภชนาการเหล่านี้ พร้อมขึ้นโต๊ะผ้าปูหรู หรือวางบนเสื่อฟูกของนักเดินทางในทุกระดับ อาหารอันโอชะเหล่านี้ถ้าเป็นนักบริโภคที่ดีย่อมไม่พลาดโอกาสในการเลือกลิ้มลองหากได้เข้ามาถึงเมืองตรัง
หนึ่งร้อยสิบเก้า กิโลเมตร มีเกาะแก่ง สี่สิบหก เกาะ ท่านอยากชมพยูนฝูงที่มากที่สุดในประเทศไทย มาที่เมืองตรังครับ
นอกจากหาดทรายที่สวยงามตลอดแนว พื้นที่แห่งนี้จึงเป็นแหล่งรวมของความอุดมสมบูรณ์ของสัตว์น้ำจากทะเล ดังนั้นตั้งแต่เช้าจรดค่ำมืด กิจกรรมจากการท่องเที่ยวฝั่งทะเลของตรังเล ท่านจะได้พบกับความสนุกสนานอิ่มเอมกับธรรมชาติอย่างนี้ที่ไม่เหมือนใคร